คนที่เขาเป็นเมียหลวงเขายังไม่มีความสุขเลย แล้วคุณเข้าไปเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนเชิงซ้อน คุณมีความสุขเหรอ เชื่อว่าไม่มีใครมีความสุขหรอกสามคนผัวเมียอยู่กันไปก็ระเหี่ยแก่ใจ อยากได้ผัวมาครอบครองเพียงหนึ่งเดียวแต่สุดท้ายแล้วมันก็เลือกใครไม่ได้ อยู่กับคนเจ้าชู้อยู่คนนอกใจ สุดท้ายคุณอยากได้เขาไปเพื่ออะไร คุณอยากได้ของคนอื่นเหรอ ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเหรอ ผู้หญิงที่ดีต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไม่อยากได้สามีของใคร แต่เนี่ยคุณอยากได้สามีของคนอื่น สามัญสำนึกจิตสำนึกคุณมีไหม ระวังเถอะถ้าเวรกรรมทำงานเมื่อไหร่สุดท้าย <laughs> กำหนักกำหนาเลยนะ คนเราบางทีอะมองข้ามผ่านสิ่งต่างๆ เพียงเพราะว่าตัณหาความอยากของตนเอง เพื่อตอบสนองต่อความอยากของตนเอง โดยลืมนึกไปว่าระยะยาวอะผลจากการที่เราเลือกอะมันจะเป็นเงาสะท้อนย้อนกลับมาทำร้ายเรานะ เพราะนั้นนะคะคุณค่าของผู้หญิงเรา อยู่ที่การที่เรามีงานมีเงิน มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วก็หาสามีเป็นของตนเองให้ได้ ไม่ใช่ไปแย่งสามีชาวบ้านค่ะ วันนี้คุณอาจจะมีความสุข คุณอาจจะสุขใจที่แย่งไปได้ ก็เชิญเอาไปค่ะ เพราะผู้ชายที่ดีอะค่ะ สามีมันก็ต้องซื่อสัตย์กับภรรยา นี่เขาไม่ซื่อสัตย์กับภรรยาไปเลือกคุณ คุณได้ของดีเหรอคะ ดีใจด้วยแล้วกันนะ ถือว่าเมียหลวงเขาปล่อยสัตว์เข้าป่า ส่วนคุณก็รับผลของชะตากรรมในอนาคตข้างหน้าให้ได้แล้วกัน คิดดูดีๆ ก่อนจะไปเป็นมือที่สามในชีวิตใคร ของใครใครเขาก็รัก